สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
TPI Biosan ดับกลิ่นปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง ลดปัญหาส้วมอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ เร่งการย่อยสลายขยะและลดกลิ่นเหม็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง
พุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพควโห สิทธิชโยสิทธิราโภสิทธิโขภวันตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมแด่คุณพระธรรมขอน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ เจริญพรญาติโยมบาสกบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์ แต่ที่ผ่านมาได้ 2-3 วันที่ผ่านมานั้นซึ่งเมื่อวันที่ 22 ซึ่งตรงกับวันพุธ เดือนพฤษภาคมเป็นวัน วิสาขบูชา วันวิสาขบูชาเป็นวันที่เกิดสิ่งอัศจรรย์อย่างยิ่งในโลกนี้3 สิ่งภายในวันเดียวกัน ซึ่งบรรจบครบมาอีกวาระหนึ่ง นั่นได้แก่ เป็นวันที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประสูติ และเป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ซึ่งตรงกันจนถึงเป็นวันที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพาน พระพุทธเจ้าประสูติณสวนลุมพินี อยู่ระหว่างกรุงกบิลพัส กับกรุงเทวหะ แคว้นสักกะปัจจุบันอยู่ ในสวนลุมพินีอยู่ประเทศเนปาล เช้าวันศุกร์ขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ปีจอ ก่อนพุทธศักราช 80 ปีต่อมาพระองค์ได้ออก ผนวดและทรงบำเพ็ญ อย่างหนัก จนได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ณ ตำบลครุเวรา เสนานิคมแคว้นมคธ ปัจจุบันอยู่ในแคว้นพุทธคยา แคว้นพิหารประเทศอินเดีย เช้ามืดวันพุธขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ปีระกา ก่อนพุทธศักราช 45 ปี หลังจากตรัสรู้แล้วพระองค์ ทรงบำเพ็ญพุทธกิจโปรด ผู้ที่ควรแนะนำได้ ให้ได้บรรลุมรรคผล จนนับไม่ถ้วนและเสด็จดับขันธปรินิพพานในวัน อังคารขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสง ณ สาราโนทยา กษัตริย์ มัลละกษัตริย์ ปัจจุบันอยู่ในเขตเมือง กุสิ แคว้นอนุตตรประเทศ ประเทศอินเดียสิริรวม พรรษา ได้80 พรรษา ซึ่งได้มาจบมาอีกวาระหนึ่ง ซึ่งวันวิสาขบูชานั้น ทาง นิโก้และ ก็สหประชาชาติให้เป็นวัน สำคัญของโลกวันหนึ่งโดยทีเดียว หลักธรรมสำคัญในวันวิสาขบูชา ได้แก่ 1. ความกตัญญูคือการรู้คุณคน 2. อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการได้แก่ทุกข์คือปัญหาของชีวิต สมุทัยคือเหตุของปัญหา นิโรธคือความดับทุกข์ มรรคคือหนทางที่นำไปสู่การดับทุกข์ 3. ความไม่ประมาท คือการมีสติตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไร พูดอะไรคิดอะไร ล้วนต้องใช้สติ เป็นองค์ประกอบ ฉะนั้น วันสำคัญเช่นวันวิสาขบูชานั้น จึงแสดงถึง บุพการีผู้มีพระคุณเช่นคุณพ่อคุณแม่ซึ่งตรงกับวันที่พุทธเจ้าได้ประสูติ ทุกคนมีพ่อทุกคนมีแม่ทุกคนมีครูบาอาจารย์ เรานั้น ว่าจะลืมตามมาดูโลก เราต้องกินเลือดของคุณแม่ กินนมของคุณแม่ พ่อกับแม่เลี้ยงดูเรา เราควรก็ตอบแทนท่านโดยการ เลี้ยงท่านดูแลท่านและนำท่าน ให้รู้จักการ บำเพ็ญบุญกุศล ท่านเป็นผู้ตนีเหนียวแน่นก็ให้ท่านเป็นคนรู้จัก ละความตนีเหนียวแน่นโดยการให้ทานโดยการรักษาศีลด้วยการทำสมาธิ หลังจากนั้นหลักการของชีวิตของมนุษย์เราที่เกิดทุกข์ นั่นเพราะเราไม่รู้เหตุของทุกข์ อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการที่เราจะต้องรู้ว่าทุกข์นั่นคือปัญหาของชีวิต ปัญหาต่างๆตั้งแต่ ความพอใจความไม่พอใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นความทุกขเวทนาสัญญาสังขารรูป ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เวทนาความอยู่ไม่ได้นานแปรเปลี่ยนสภาพตามกาลตามเวลา ทุกอริยสัจสี่นั้นที่ให้เราได้เห็นคือเหตุของปัญหาแล้วนิโรธคือความดับทุกข์คือดับปัญหา มรรคคือหนทางที่นำไปสู่การดับทุกข์ ดังนั้นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแหละโยมมรรคเป็นองค์แปด ที่เราต้องทำบ่อยๆทำที่นี้ทำนานทบทวน ให้ลึกรู้เท่าทันดังนั้นที่สำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเรามีชีวิตอยู่มีความสุขความเจริญ ในอาชีพในการงานในธาตุขันธ์บางคนส่วนมากก็จะประมาท อยู่ในความประมาทอยู่ในความลุ่มหลง ฉะนั้นการที่เราระลึกถึงความตายเช่น ความ ไม่ประมาทคือการ คิดมีสติตลอดเวลาว่าเราพูดอะไรคิดอะไรทำอะไรและเราก็ต้องตาย คนเรานี่มองคิดว่าวันที่ต้องตายเนี่ย จิตมันห่อเหี่ยวนะโยม จิตมันหดหู่นะโยมจิตมันเข้ามาถึงสะท้อนว่า คนที่เราจะตายแล้วเนี่ยเขาจะให้เราอาหารแสนอร่อย สุราษฎร์อันเลิศโลกกาบอันชุ่มจำ เพชรนิลจินดา เราจะเจริญกับสิ่งเหล่านี้ได้ไหม ทำให้เราไม่ประมาทคนเราก็นึกถึงความตายเนี่ยจะทำให้เราระลึกรู้ว่าหรือเราต้องเก็บต้องแก่ต้องตายสุดท้ายไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเรา ดังคำกรที่กล่าวว่าเมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้านั้น เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกสนานเมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปดังมือเปล่าเหมือนเจ้ามา อันยศราบมากไปไม่ได้แน่คงเหลือแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ เมื่อมีโอกาสก็สร้างโอกาสที่ความจริงเมื่อมีโอกาสทำความดีทำเถอะนะ เราไม่รู้วันไหนที่เราต้องไปจากกัน ไป ก็มาคนเดียวไปก็ต้องไปคนเดียวดังนั้นเมื่อเรามีลมหายใจมีธาตุมีขันธ์ก็ขอให้เราได้บำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดี ขอให้สร้าง พลังสติให้แก่จิตของเรา เพราะที่เราจะทำอะไร ชีวิตที่จะเป็นไป ในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ชอบที่ทำก็อยู่เพราะสติอันบริบูรณ์ ที่เราได้ยินได้ฟังว่าคนรู้ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะบางคนมีความรู้ด้านวิชาความรู้นะ บางคนประกอบสัมมาอาชีพโดยสุจริตร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองบั้นปลายชีวิตมาหลงก็มี หลงในรูปหลงในกลิ่นหลงในเสียงหลงในรสบางคน เฒ่าแก่หัวโขาวแล้วก็ยังไปมีเด็กมีกิ๊กบางคนก็คิด แต่ไม่เคยประพฤติปฏิบัติธรรมก็เข้าใจว่าชีวิตตัวเองนี่พอหลังจากสำเร็จได้เป็นเจ้านายใหญ่โตได้ทำอะไรเจริญรุ่งเรือง ก็คิดว่าตัวเองนี่ รู้ทั้งหมด ถูกทั้งหมด แบบนี้ก็มีนะ มีเงินเป็นแสนแสนล้านก็ยังคิดจะโกงคิดจะตะกอบโกยคิดจะทำภัยวิบัติเดือดร้อนให้กับประเทศชาติก็มีให้เห็น ทำไมเขาคิดไม่ได้เราจึงเห็นบางคน นะ ที่ได้รับโทษรับภัย จากที่เขาประพฤติตน เป็นคนที่ทุจริตอย่างคนเป็นข้าราชการที่กำลังมีอนาคต บางคน สามารถทำสุจริตก็ได้แต่ก็ไม่ทำ เราเห็นเป็นเพราะภาวะใดโยมเป็นเพราะภาวะที่เขาไม่รู้จักการฝึก ไม่รู้จักการพอไม่รู้จักการ ละเว้นความชั่วกระทำความดีสิ่งที่ทำไปบางคนนี่บอกว่า แต่ทำผิดกฎหมายขายของหนีภาษีสัก 4-5 ครั้ง และครั้งที่6ก็จะหยุดแล้วแต่บางคนพอทำไปทำมาสัก ได้ง่ายดีนะ บางคนค้ายาเสพติดว่าจะทำเพราะเท่าที่จำเป็นอาตมาเคยเห็นคนที่รู้จักกันเอ้าเห็นประกอบสมาชีพมีกิจการใหญ่โตเอาไปมาช่วงหลัง ตำรวจเขาจับยาบ้าได้เป็นหมื่นเป็นแสนเม็ดจับติดคุกเดี๋ยวนี้ยังไม่ออกเลย ทั้งที่ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ยากจนนะโยม แต่เราไม่รู้ว่าตอนหน้านี้เขาทำอะไรมาแต่เขาก็มีที่มีทาง นะสุดท้ายก็โดนติดคุกอายุก็มากแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกเพราะอะไรโยมเพราะคิดผิดคิดว่าทำแล้วได้ง่ายดี ตอนนี้ถ้าเราไม่มีสตินี่สตินี่แหละโยมมันจะทำให้เราระลึกรู้เท่าทันไม่จะยึดมั่นถือมั่นในตัวเองบางคน เราได้เห็น นักวิจารณ์ศาสนาก็จะเป็นพระสงฆ์ก็ดีหรือคฤหัสถ์ที่เคยบวชแล้วก็สึกออกไปก็ดี บางคนก็มีความเชื่อ ของตนเองบางคนก็มีความเข้าใจตามที่ตัวเองเข้าใจ ทฤษฎีบางคนก็เชื่อตำรายกตำรามาเป็นที่ตั้ง บางคนก็ยก ตามความเชื่อที่ตัวเองได้ปลูกฝังได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์ ฉะนั้นสมาธิหรือวิธีปฏิบัติในพุทธศาสนามันมีมากอยู่ มีมากมันมีตามหลักศาสตร์พิธี เราจะรักษาศาสนาแต่บางครั้งเราต้องยอมไม่ ยอมที่ลด บทบาท หรือลดภาวะ ข้อวัตรปฏิบัติสำหรับผู้ครองเรือนครองงานของตน เราจะไปสอนกับผู้ที่บำเพ็ญเพื่อจะบรรลุอรหันต์ไม่ได้ อย่างนั้นสังคมเราอยู่ไม่ได้ศาสนาพุทธสังคมพุทธต้องเสื่อมเพราะอะไรเพราะหลังจากที่พระเจ้าดับขันธ์นิพพานไปแล้ว ก็มีนักปราชญ์มีผู้รู้จนถึงมีพวกนอกศาสนาเข้ามายุปัวปั่น ริบลอยจนถึงเข้มงวดกวดขันประยุกต์ขึ้นมาหลายๆเรื่องสุดท้ายทำให้สงฆ์อยู่ไม่ได้ ทำให้สงฆ์ขาดการทนุบำรุงจากญาติโยมเพราะศาสตร์พิธีหรือภาวะบางอย่างสังคมเนี่ยมันต้องมีประเพณี มีประวัติศาสตร์ มีความเชื่อแล้วก็เกิดความศรัทธา คนที่จะห่อหุ้มต้นไม้นี่ถ้ามันจะอยู่ได้เนี่ยมันต้องมีบริวาร เรียก ธรรมะก็พระเจ้าก็เหมือนกันต้องมีท่านมีเปลือกมีเปลือกนอกเปลือกในต้องมีแก่นไม่งั้นจะรักษาศาสนาไม่ได้เลยทำไมศาสนาพุทธจึงเสื่อมจากอินเดีย ก็เพราะมีความคิดแบบนี้ของคนกลุ่มหนึ่งแล้วก็จนถึงเป็นนักปราชญ์นอกศาสนาที่ต้องการแทรกซึมจนถึงทำลายพระสงฆ์จนถึงหมู่สงฆ์อยู่ไม่ได้อยู่ได้แต่พระธรรมเมื่อพระธรรมอยู่ได้ สัตถุก็โดนทำลายสุดท้ายไม่มีใครดูแลพุทธศาสนาจึงสูญสิ้นจากอินเดีย ต้องทำให้พระสงฆ์จากไทยเรา จาก ศรีลังกา จากพม่า ญี่ปุ่นจีนไปช่วยกันฟื้นฟู แล้วก็เริ่มประยุกต์เหมือนกันก็เรียกว่าเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันแล้วกัน ศาสนาพุทธเราเนี่ย ถ้าเราตามหลักศาสนานี่ไม่สามารถที่จะไปข้องเกี่ยวอะไรได้เลยนะ ไม่ได้เลย ฉะนั้นศาสนาจึงต้องเป็นสร้างมหาวิทยาลัยขึ้นมามีกิจกรรมร่วมกับทางกองทัพทหารต้องพระสงฆ์ก็จะไปจับอาวุธสู้ก็ไม่ได้มีทางเดียวก็ต้องทำคำให้กำลังใจ สวดผ้าประเจิมพรมน้ำมนต์นะให้ขวัญกำลังใจพุทธาภิเษกเสกเครื่องรางของขลังนะแต่ช่วงหลังก็พัฒนาไปเป็นพาณิชย์ไปแต่เรื่องเดิมโบราณนั้นเป็นขวัญกำลังใจอยู่ อันนี้สำคัญชาวบ้านบรรณาจารย์หรือการสร้างแผ่นดินของพระนเรศวรนั้น ก็มีพระสงฆ์เป็นที่ปรึกษาเป็นที่ชี้แนะพระมหากษัตริย์ไทยแต่ละพระองค์เนี่ยทศราชธรรมใช้ธรรม ใช้กุศลกรรมดี ในการกอบกู้ชาติบ้านเมือง ถึงจะแนวทาง ของการกอบกู้ชาติบ้านเมืองก็จำเป็นจะต้องปกป้องใช้อาวุธนั้นอีกกรณีหนึ่งแต่ท่านต้องเข้าใจความหมาย พระบางองค์พอหลังจากเทศมีคนนับถือมากๆน้ำลายแตกฟองบอกว่าประเพณีไม่ต้องทำอะไรก็ไม่ต้องจุด ธูปเทียนก็ไม่ต้องทำบางอย่างเราต้องรักษาเอาไว้ตามจารีตตามประเพณีเหมือนคนจีนเหมือน ผู้นำจีนเนี่ย เขาไปเยี่ยมตามชนบทเนี่ยเขาบอกว่า จะเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งที่เราทำนี่จะถูกหรือผิดเราไม่รู้ แต่เราต้องรักษาประเพณีการจุดธูปจุดเทียนที่ประเพณีเราปู่ย่าตายายเราเคยทำเราก็ทำเพื่อรักษานึกลึกถึงท่านเพราะท่านให้ แขนขาให้มือให้เท้าให้สติปัญญาต่อเรามานี่ผู้นำจีนนะ ผู้นำจีนเขากล่าวแบบนี้ เพราะเขา บอกว่าตามประเพณีเชื้อชาติเผ่าพันธุ์เนี่ยเราจะต้องมีอุปลักษณ์ของเรา มันต้องศาสนาพุทธศาสนานี่ต้องซึมอยู่ใน สังคมประวัติศาสตร์และประเพณี ไม่ซับซีกซึมไม่ได้เราจึงเห็นศาสนาพุทธในประเทศไทยเราบางคนก็ตำหนิโอ้ยพุทธเทียมพุทธเสื่อมพุทธมันไม่เสื่อมหรอกโยม ถ้าทำลักษณะหลากหลายเนี่ยมันจะอยู่ได้คนเราเนี่ยมีแต่มือแล้วไม่มีเท้าเดินได้ไหมโยมเดินไม่ได้ รถมันต้องมีองค์ประกอบมากมายศาสนาพุทธเนี่ยมันมีแต่การเผยแผ่การศึกษา นะและการปกป้องเรา ที่ผ่านมาเราไม่มี วันนี้เป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาของเราอยากให้ชาวพุทธตื่นจากความหลับไหล นะอย่าไปมัวเมาทุกอย่างที่เราสัมผัสเข้ามาศึกษาพิจารณาตรึกตรองอย่าเพิ่งไปพึ่งด่วนสรุปอย่าเพิ่งเชื่อ บางคนก็โจมตีด่าคนนู้นคนนี้พระพุทธศาสนานี่ไม่สอนให้ทำร้ายคนอื่นไม่สอนให้เพ่งโทษคนอื่น เพียงเปรียบเทียบความผิดของคนอื่น แล้วก็มาเป็นบทเรียนของชีวิตแล้วก็ไม่ให้เราทำความชั่วตามเขา ก็เป็นภาพ นิ่งที่เห็นนี้ก็เป็น วัน วิสาขบูชา ที่สำนักสงฆ์ พุทธอาจารย์แสนทองตำบลคราอำเภอคราบุรีก็มีพี่น้องไทยน้องพม่าได้มาร่วมบุญกุศลกัน พอประมาณก็หลายร้อยท่านนะ นั้นก็ ทุกคนโดยเฉพาะญาติโยม ที่เดินทางมาไกลเลยมาร่วม คุณโยมพิมพารวี คุณสานุศักดิ์และคณะ เพื่อนของท่าน ก็ขออนุโมทนาไมบุญกุศลบารมี ท่านทั้งหลาย เวลาวาลีไม่เคยคอยใครนะมันผ่านแล้วมันก็ผ่านไป ฉะนั้นสิ่งที่จะยุติธรรมกับเราเสมอคือกฎแห่งกรรม มันยุติธรรมแรงไปแรงมานะแรงโน้มถ่วงตามจังหวะ มันเราขว้าง ลูกบอลบนฝาผนังมันก็สะท้อนกลับแรงขนาดนั้น ฉะนั้นมันยุติธรรมเสมอ คนที่ชอบด่าคนอื่นว่าคนอื่นใส่ร้ายคนอื่น จุดเลยก็ไม่ไปไหนหรอกเมื่อเราบ้วนน้ำลายบนฟ้ามันก็ร่วงใส่ตัวเอง อันดับแรกเราจะทุกข์ อันดับต่อไป เราก็จะพบ กับสิ่งที่เกิด ทำให้เราต้องรับความทุกข์ตมอารมณ์หมอง ฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่ทำดีเถอะ อย่าไปอาฆาตพยาบาทรู้จักให้อภัยรู้จักมีเมตตา รู้จัก มีความกรุณากัน แท้ที่จริงมนุษย์เขาให้เกิดมาสร้างความดีเขาเรียกสร้างกรรม แต่ว่าจึงพูดเสมอว่าโอ้อย่าไปว่าท่านเลยพระสงฆ์องค์เจ้า บางอย่างเราไม่เห็นว่าท่านผิดจริงไม่ผิดจริง พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย ทำไม่ดีนี่นะโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาเนี่ยเหมือนการเทศไม่ดีเทศเพี้ยนจากความเป็นจริงของพุทธศาสนาเรื่องสั่งสอนอบรมลูกศิษย์ไม่ดีนี่มีผลต่อตัวเองนะ พระสงฆ์นี่ไม่ต้องกลัวหรอกบาปกรรมมันมีจริง นะบาปกรรมมันมีจริงนรกสวรรค์มีจริง นะคนหลอกคนอื่นได้แต่คุณหลอกตัวเองไม่ได้หรอกนะ ดังนั้น ขอยืนยันว่า กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอแรงไปแรงมา นั้นใครไม่เชื่อกฎแห่งกรรม ท่านก็จะพบแต่ความทุกข์ แต่พบความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าซึ่งเสียโอกาสมากบางคนนี่ทำบุญเยอะ มีประสบการณ์ชีวิตธุรกิจก็เจริญรุ่งเรือง อายุก็มากแต่หูเบาเชื่อคนง่าย ขาดสติขาดปัญญา มีอัตตามีสภาวะ จิตที่ยัง ไม่สูง เป็นเพราะภาวะแห่งกุศลบารมี ที่ไม่ได้บำเพ็ญในชาตินี้จึงทำให้ปัญญาสติ คิด ไม่เท่าทันกิเลสหรืออำนาจไฟต่ำยังหลงผิดหลงทำชั่ว โดยความ คิดผิดเข้าใจผิดอยู่หลายเรื่อง แต่มาเห็นแล้วก็เกิด เวทนา เกิดสงสาร โดยส่วนตัวไม่ได้สนิทกับท่านผู้นี้หรอกนะ ส่วนตัวสนิทกับญาติท่าน ท่านทั้งหลาย เหตุปัจจัยทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นในหมู่มนุษย์และสัตว์โลก ก็จะผลกรรมที่ทำมาทั้งสิ้นนะจากอดีตชาติและชาติปัจจุบัน บางคนชอบพูดเสมอว่าผมทำอะไรผิด บางคนจะไม่ค่อยพิจารณา โทษของตนเองความผิดของตนเอง แต่คนอย่างนั้นยังมืดบอดอยู่มาก แม้กระทั่งบางคนทำความผิดที่เขาจับได้ผมผิดอะไรผมไม่ผิด ทั้งที่หลักฐานโทษนะ เอาไปมาก็ผิดนั่นแหละแต่จนกว่าจำนนด้วยหลักฐานจริงๆไม่มีทางออกมันถึงยอมรับบางคนในโลกปัจจุบันคนแบบนี้ก็เยอะนะเยอะมาก ทุกวันนี้เราเห็นบางเรื่อง ซึ่งไม่น่าจะเชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะ อย่างเช่นบางคนขายที่ไปหลายปีแล้วอยู่ๆอยากได้ที่คืน ไปเอารั้วไปล้อมที่เขา แบบนี้ก็ยังมีให้เห็น อาจารย์บอกโอ้โหทำไมมันแยกแยะไม่ถูกและอาจารย์ก็เจอกับตัวเองนั่นที่ข้างสำนักสงฆ์ป่าศรีชมชื่น แต่นี่มันขึ้นเพราะพื้นที่นั่นมันเป็นพื้นที่สปก.เขาก็ทำพิสิทธิ์นั่นยกเลิกเพิกถอนเพื่อสร้างเป็นวัด ตอนนี้มันขึ้นอยู่ในเขตตำบลวังหมีอำเภอ วังน้ำเขียว แต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอยู่เขตโป่งตะลองโอ้โหอาจารย์ก็ไม่เชื่อนะว่า ตั้งแต่รุ่นพ่อจนรุ่นแม่ ลูกสาวเขามาเป็นผู้ใหญ่บ้านยิ่งหนักกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ทำวัดทางวัดที่4 ครั้ง เจ้าของที่เดิมที่เขาถวายที่เขา มอบสร้างวัด เขาก็บอกที่ตรงนี้มีต้นไม้ตรงนี้เป็นของเรานะของเรานะพอเราวัดที่ตรงไหนจะทำเขตแดนทำรั้ว อ้างว่าขยับมาทุกครั้งนะโยมวัดที่4 ครั้งนี่คือเข้าเขตแดนทั้งที่เป็นคนปักเองชี้บอกเองทุกครั้งเลย เราทำรั้วก็หาว่ารั้วตุงเอียงไปใช้ไม้มาปลูกค้ำรั้วเป็นไปได้อย่างไรอาจารย์ว่าโอ้ชาติที่แล้ว สงสัยจะไปโกงเข้ามาไว้เรา สงสัยไปทำไม่ดีเข้ามา อาจารย์ก็บอกโอ้ไม่กรรมไม่กลัวบาปกลัวกรรมเนาะ ทำเวร ตายหาตายโหงกันแล้วยังไม่ขัดไม่เข็ดหลาบนะ อาจารย์ก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรม ก็เจอคนแบบนี้นะเราเพื่อเขาป่วยมันเรียกว่าป่วยมันเป็น ป่วยธรรมดาป่วยมากเพราะว่าปัญหาเวลาเขามีที่กับใคร ทุกคนมีปัญหาหมด มีที่อยู่หลายแปลง 6-7 แปลงคนที่ข้างๆนี่เจอปัญหาหมดคือจะเข้าเขตแดนคนอื่นหมดเลย แต่ก่อนเคยมีอยู่ที่บ้านที่โป่งตะลองก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวนี้ก็ตายไปแล้วโดนเขาตีตายไปแล้ว อาจารย์บอกว่าทำไมเขาถึงคิดไม่ได้โดยเฉพาะที่สำนักนี่ก็เป็นวัด เป็นที่ปฏิบัติธรรมที่บำเพ็ญความดีทำไมต้องมา โกงทำไมต้องมา เอานี้เดียวก็เอาทุกปีเลย อาจารย์ว่าคนนี้อาจารย์จะไม่คุยด้วยอาจารย์เดินหนีเจอหน้าอาจารย์บอกว่ามันยิ่งกว่า คือไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเมาเพศหมดราคาเมาสุราหมดสำคัญเมาการหมดตัวเมาผู้ชั่วหมดดี คนชั่วหรือคนชั่วนี่อาจารย์จะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวจะเดินหนีจะไม่ค่อยยุ่ง แล้วก็จะไม่สนทนาด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ไหว ไม่มีมโนสำนึกนะเป็นคนแต่ร่างกายแต่จิตใจเนี่ย ประทานโทษไม่มีศีลนะมันก็พิจารณาเอาแล้วกัน คนไม่มีศีลคนไม่มีสติคนไม่มีกลัวบาปกลัวกรรมระลึกรู้ไม่ได้ ที่ชอบชั่วดีไม่ได้นี่ก็ ไม่น่าคบ ดังนั้นท่านทั้งหลายอย่างที่อาตมาบอก ถ้าเรามัวเมา อย่างพวกการพนันนี่ช่วงหวยออกนี่อาจารย์เห็นเอาแล้ว ตั้งท่ากันแล้ว ท่านบอกโยมเบาๆนะ ซื้อไปในโอกาสถูกมันน้อย นู่นอยากถูกหวยไปทำงานนู่นยิ่งกว่าถูกหวยอีก นะให้เลิกเถอะการพนันนี่มันไม่ทำมาให้ใครเจริญหรอก นะเขาจึงบอกว่า ปล้นโจรปล้นไฟไหม้10 ครั้งก็ยังไม่สู้เล่นการพนันไม่หยุดไม่หย่อนหมดนะไฟพนันนี่หมดเนื้อหมดตัวหมดบ้านหมดช่อง หมดทุกอย่างบางคนเป็นผู้หญิงก็ขายตัวขายอะไรไป แต่เป็นคนที่มีฐานะมีความอยู่ที่ดี พอติดการพนันนี่หมดเลยทุกอย่าง ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ไม่ว่าเราทำอะไรขอให้เรามีสติ รู้การชำระจิตอย่าไปมัวเมา ในโลภในโกรธในหลง อย่าไปมัวเมา ใน ร่างกายธาตุขันธ์ไม่มัวเมาในการ สิ่งเสพติดไม่มัวเมาในเพื่อนไม่ว่าเราคบหาสมาคมใครก็ใช้สติปัญญา อย่าไปใช้เขาว่ามามองความจริงตามความจริงใช้ จิตพิจารณาหน่อยบางทีคนดีกับเราเนี่ยแล้วเราไปคิดว่าเขาไม่ดี แบบนี้ก็มีอาจารย์ก็เจอเยอะบางทีปรารถนาดีคิดดีหวังดี แต่เขาก็คิดไม่ดีต่อเรานะวันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญในพุทธศาสนา อาตมาพูดบรรยายธรรมก็เพื่อให้เกิดตัวรู้เกิดตัวสติ ถ้าเราทำไม่ดีก็ฟังแล้วแต่ก็แก้ไขปรับปรุงถ้าเราทำดีอยู่ก็ทำต่อไป นะดังนั้นวันนี้ก็จบรายการก็ต้องขอ อนุโมทนาท่านแผ่เรียบไพรัตที่เอื้อเฟื้อสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างแก่ทรัพย์อุปถัมภ์ธรรมในการเผยแผ่แต่ธรรม มาจบรายการธรรมะจะสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ พวกสัตว์มีประมาณย่อมมีส่วนบุญมนุษย์อย่าผลนั้นข้ากระทำนาการบันดลและได้กระทำนาบุพการเราได้เป็นที ที่จะทรงคุณคือบิดามาตุเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบผ่านทั้งผู้ที่ข้ามีเคยพบเห็นทางเราเป็นกลาง ที่ใจชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดที่และมีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์สี่มีประมาณ ท่องเที่ยวในภพพิเศษ โอรานภพน้อยกันดานก็ดูจักกันเราได้ได้รู้ กุศลกายเรานั้นโมทนาปนันส่วนบุญกาย พี่ไม่รู้พันขอผู้เทวานุกูลประการ ให้สัตว์ทั้งอะไรปาจากส่วนบุญคิดคุณและโมทนามีครานพระโมทนาประสานทวารบุญค่าประสาน ประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิรัต จาเวนชีเป็นสุขีมิมีทนงถึงบทเกษม พิสารโดยตรงพานิพพานองสงบสงัด ความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์ สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจากสมบูรณ์ผลพาดเจริญเจริญเจริญพร
ไมโครมน็อกโซลูชั่นผลิตภัณฑ์ใช้แล้วปลอดโควิด ยับยั้งเชื้อโรค ช่วยป้องกันและยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรค ที่เกิดจากแบคทีเรียและไวรัส ใช้เช็ดทำความสะอาดที่ทั่วบริเวณที่พักอาศัย โดยไม่ต้องผสมน้ำ